ก็จะบอกวิธีนะเรา เป็นผู้ช่วยหรือพี่เลี้ยงทุกคนนะครับเวลาใช้คำว่ากรอบเวลาเนี่ยสิ่งแรกเลยสำคัญต้องดูว่าเนื้อเรื่องหัวเรื่อง แล้วก็ดูว่าเพื่อนๆเขาอะตามตรงเขาแชร์หรือทำตามเนื้อเรื่องหรือหัวเรื่องไหมนะครับอะไรที่มันขาดก็ต้องถูกถูกเติมเต็มจากกลุ่มต่างๆไปการมีหลายกลุ่ม มันไม่ใช่เป็นกลุ่มซ้ำนะเป็นกลุ่มเติมเต็มเข้าใจความหมายไหมครับ อ่าแต่นี่ถ้าพอเราไม่คุยกันก่อนเนี่ยสังเกตดูสิบางครั้งมันเหมือนเวียนแล้วซ้ำแต่บางเรื่องมันซ้ำเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันเป็นการเปิดใจในความชอบเพราะว่ามันมาในเขาเรียกว่าแพ็กเกจใกล้ๆกันถูกไหมอย่างเช่นประทับใจสินค้าอย่างเงี้ยเปิดเปิดใจด้วยสินค้าประทับใจเรื่อง upline ก็ดีประทับใจเรื่องแผนเรื่องระบบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมันอดทวนไม่ได้หรอกแต่สำหรับคนใหม่เลยที่มานั่งอยู่หลายๆท่านที่เป็นใหม่ไม่เกินสามเดือนหรือเพิ่งสมัครใหม่ๆพอถูกทวนแล้วทวนอีกมันคือการตอบเนี่ยที่ได้ฟังยังไม่เคลียร์เลยเหมือนที่เมื่อกี้ฟังก่อนว่าเอาใหม่อีกทีสิเพราะเออมันเป็นกร ของเขาเพราะถ้าเขาลงไปปุ๊บมันไม่มีพูดละ เพราะว่ามันจำเป็นต้องขอใหม่ แต่พอเรื่องระบบเนี่ยถ้าหกผู้นำเนี่ยพูดเหมือนกันแล้วใต้ของผู้นำพูดเหมือนกันมันไม่ต้องขอซ้ำเพราะคนถัดไปก็จะคุยแบบนี้แหละเห็นภาพไหม เออเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเวลาเราเปิดใจยอมรับปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้คุณแน่น มันทำให้เกิดพลังไม่ใช่กำลังที่ผมละพลัง ถ้าคุณมีพลังบวกเยอะๆๆเนี่ยที่มันบวกอะเขาว่าเขาว่าที่พัดบวกเยอะบวกเยอะๆเนี่ยคุณรู้ไหมพอบวกไปบวกมาเนี่ยคุณนอนไม่หลับแล้วคุณตาแข็ง เพราะคุณจะคิดถึงคนนู้นคนนี้คุณจะคิดถึงสิ่งที่คุณอยากจะไปเสวนาด้วยจริงไหม คุณจะบอกเวลาทำไมมันเร็วจังวันนี้เปิดเดียวก็จะสี่โมงครึ่งแล้วหรอคุณจะรู้สึกแบบนั้นมันเพลินมากมันเพลินกับเบื่อต่างกันไหม
ไม่
เบื่อเนี่ยบอกบางครั้งเจอก็พูดเขามันเมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่จะเลิกจริงไหมก็เรียกว่าเบื่อไหมเบื่อแต่พอเพลินทุกคนรู้สึกเพลินไหม
เลย
เพลินเพลินยังอยากอยู่ต่ออยากอยากฟังต่อจริงไหมครับ
จริงค่ะ
พูดไม่ได้หรอกพูดไม่เก่งหรอกแต่ละคนพอดึงไมค์เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ยอมให้เพื่อนอ่ะผมสังเกตดูนะส่วนใหญ่พูดไม่ค่อยได้ทั้งนั้นเลยนะ คือคือจริงๆมันไม่ได้หยุดอ่ะมันก็ไปต่อเรื่อยๆผมถึงพูดว่าวันหนึ่งอ่ะพอเราเริ่มมีวิชาเริ่มเข้าใจมัน อยากแฉแฉเรื่องของตัวเองก็เรียกแฉนะ แชร์กับแฉใกล้ๆกันแต่ต่างกันเพราะแฉมันจะดุดันกว่า จริงไหม
ได้
เอออยากจะฟังเรื่องแฉรายการต่างๆที่เขาพูดเนี่ยโอ้ยเราก็เข้าไปนั่งหน้าจอเลยชอบเขาแฉกัน พอฟังเรื่องแชร์คนค่อยหนีน่าเบื่อคุยอะไรก็ไม่รู้จริงไหมเออคนจะมองแบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมบอกว่าเรื่องเล่าของเรานะครับก็เชิดชูคนเก่าเรื่องเก่าต่างๆเนี่ยที่มันเชิดชูที่ทำให้เรารู้สึกว่าดีอย่างเช่นยงเหิงเนี่ยเป็นเรื่องเก่าไหม
ครับ
เชิดชูแปลว่ามันมีคุณค่ามันมี value ของมันใช่หรือไม่เชิดชูเนี่ยเก็บไว้คนเดียวได้ไหม
ไม่ได้
ต้องส่งต่อต้องเคารพขอเคารพคือเรามั่นใจเราศรัทธาเราต้องส่งต่อเหมือนศาสนาเนี่ย ใครจะอยู่ศาสนาเนี่ยก็ช่างทุกศาสนาหล่อหลอมให้คนเนี่ยคิดดีพูดดีทำดี ถูกไหมครับมันก็จะถูกเผยแพร่จะออกเป็นยังไงครับเขาบอกว่าขอให้ คุยทุกคนในโลกเนี่ยขอให้คุณเป็นคนมีศาสนาครับ มันก็อยู่อย่างมีความสุขแต่ถ้าคุณไม่มีศาสนาน่ากลัวไหม ไม่รู้ในหัวคุณคิดอะไรอยู่ จริงไหมครับเพราะฉะนั้นมีใครบ้างไม่มีศาสนาในห้องนี้
ไม่มี
แสดงว่าเราอบอุ่นได้เพราะจะศาสนาอะไรก็ช่างแต่เป็นคนมีศาสนา เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ระแวงไม่ได้กังวลไม่ได้กลัวกันเองใช่หรือไม่
ใช่
อ่าแต่นี้พอคนมีศาสนาถูกขัดเกลาไหม บ่มไหม
โล
การปฏิบัติแต่ละคนเหมือนกันไหม
ไม่
ไม่เหมือนแต่ถูกบ่มไหม บ่มเพราะฉะนั้นถ้าถูกบ่มถูกเพาะ ถูกไหมครับพอเราเข้าถึงปุ๊บเราจะกลายเป็นต้นแบบของความดีไปเลย จริงไหมครับ
จริงครับ
เพราะฉะนั้นทุกศาสนาเมื่อสอนให้คนเป็นดีผมถึงใช้ว่าต้นแบบของความดีถ้าคุณเข้าถึงจริงๆจริงไหมครับ
จริงครับ
เพราะฉะนั้นผมได้ยกตัวอย่างให้ฟังว่าการฟื้นฟูตัวเองเนี่ยมันต้องขัดเกลาก่อนไหม ต้องละลายตัวเองก่อนไหม
ใช่
สิ่งแรกเลย mindset เนี่ยผมเคยพูดตลอดความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้น head heart hand ความหมายคือแต่คนส่วนใหญ่ทุกวันที่ผมบอกเริ่มสดก็คือ hand ก่อนเลยครับ
อืม
head ไม่ผ่าน อย่าถามเรื่องใจครับเปราะบางอยู่แล้ว เพราะทำตามอารมณ์ความอยาก ฟัง นึกเขาจะยอมรับนึกเขาจะตอบรับทั้งที่มันรวยเนี่ยมันอันเดียวกันเนี่ย ปัญหาไม่มีแต่กลับกลายเป็นคนไปสร้างปัญหาครับไอ้ไฟด้นสดเนี่ย ไปลุยเนี่ยที่ปราศจากความพร้อมในเรื่องของทักษะ skill ความรู้อะไรก็ได้ที่มันจะเติมเต็มให้เรารู้สึกเอาตัวเองรอดได้จริงไหมเออเพราะฉะนั้นผมต้องพูดว่าวันนี้เราไม่ได้ด้นสดนะ เรามีห้องเรียนเรามีห้องพัฒนาตัวเองเรามีห้องแบ่งปันเรามีห้องแก้ปัญหาต่างๆห้องนี้ถูกไหมครับ นอกจากห้องออฟไลน์ห้องนี้แล้วยังมีห้องออนไลน์ ที่เรามีกันวันจันทร์กับวัน พุธนะผมฝากทุกคนนะครับว่า ไปอยาก เติมเต็มง่ายไปได้ทั่วโลก สื่อออนไลน์ในห้อง ไม่มีต้นทุนเลย จริงไหมแต่มันจะสร้างมูลค่าให้ทุกคนได้ถ้าคุณประชาสัมพันธ์เป็น ผมถึงพูดว่ากลุ่มรวมมีแล้วกลุ่มส่วนตัวของแต่ละทีมต้องมี คุณต้องเอาสิ่งที่เรารับรู้ไปส่งให้เป็นเคลียร์ให้เป็นเพราะถ้าคุณโฟกัสในความสำเร็จในเรื่องแบบนี้มันจะถูกพัฒนาทั้งตัวเรากับทีมของเรา ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีห้องเรียนรู้มีห้องปรับมีห้องพัฒนา คุณไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าที่คุณพูดได้ไม่ได้คุณพูดไม่เก่งพูดไม่เป็นมันเป็นเรื่องของอดีตเป็นเรื่องของคุณยังไม่มีโอกาสเข้ามาร่วม แต่ถ้าคุณเอาใจเอาตัวเองเข้ามาร่วมนะใจกายเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยแล้วคุณก็เปิดหัวหน่อย แล้วก็ทำหัวโล่งๆหน่อยเวลาเข้ามาเห็นคุณจะรับอะไรได้มากกว่าคนที่มีการตื้อๆตันๆจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยได้ความรู้ไหมครับ
ได้
ได้พลังไหม
ได้
แล้วเป้าหมายรู้สึกดีขึ้นไหมเป้าหมาย
ดี
ดีขึ้นเลยเราดูดูดูคนใหม่ยกมือเลยเป้าหมายดีขึ้นเพราะถ้าเกิดคนใหม่ยังรู้สึกอย่างนี้เนี่ยคนเก่าก็รู้สึก happy แล้วเพราะว่าอย่าลืมนะคนเก่าเนี่ยเข้าใจมากกว่าคนใหม่อยู่แล้ว ถ้าคนใหม่บอก happy เนี่ยแสดงว่าสิ่งที่เรามาถูกทางไหม
ถูกครับ
ถูก
ผมไม่ได้บอกให้หลายคนทำแบบบุฟเฟ่ต์นะ
ครับ
เครือข่ายยี่สิบสองปีที่ทำแบบบุฟเฟ่ต์เนี่ยคนไหนตัวโอเองรอดได้ก็รอด เอาแค่คนสี่คนมายืนคุยเมื่อกี้เนี่ยเขาจะก๊อปปี้ใครดีเขาจะก๊อปปี้ยังไงใช่หรือไม่
ครับ
เออทุกคนมีมีอะไรมีวลีเด็ดของตัวเองมีมีสไตล์ของตัวเองมีบุคลิกมีความคิดมีแนวมีประสบการณ์ของตัวเอง แต่มันจะไม่เกิดกับอาชีพเราเลยถ้าตามแต่มันก๊อปปี้กันไม่ได้ ถ้ามันถูกถ่ายทอดไปได้อยู่กันทั้งหมด สองร้อยกว่าชีวิตเนี่ยถ้ารับไปได้แค่ประมาณสักห้าชีวิตเนี่ยอีกก็ที่ ร่วมกับสองร้อยชีวิตรับไม่ได้มันไม่เกิดประโยชน์นะ แต่ถ้าอยู่สองร้อยชีวิตตอนนี้มันสามารถเอาไปเติมเต็มให้คนอีกสองล้านชีวิตได้แสดงว่าผ่านไหม
อ่า
ถ้าว่าอนาคตผมทำมายี่สิบสองปีผมจะพูดแค่ห้านาทีสุดท้ายนะจะสรุปให้เห็นภาพสั่นมากผมไปดูไบเป็นเมืองศัลยกรรม ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้เป็นเมืองที่ตอนนี้ไม่ได้คาดหวังเรื่องน้ำมันแล้วนะ เป็นเรื่องของการอะไรครับขายสิ่งที่ แตกต่าง ดึงดูดคนทั่วโลกเข้าไปเที่ยวปีนึงร่วมยี่สิบล้านคน เขาไม่ค่อย พูดถึงประวัติศาสตร์ เขาคุยแค่สามสิบปีตอนนี้ห้าสิบสองปีนะสามสิบปีที่ที่เขาลำบากที่เขายากไร้ยากเข็ญที่ผมพูดไปแล้วว่ามันไม่มีน้ำอ่ะ มันมีแค่ทะเลอ่ะอยู่ในทะเลทรายเขาพูดอยู่ทะเลทราย ทะเลที่แท้จริงก็เป็นน้ำเค็มแล้วคนเราเนี่ยอยู่กับน้ำมัน แต่ไม่มีของกินอยู่ยังไงอ่ะ โอ้แค่ฟังแล้วเป็นไงอึดอัดไหมเอาไม่ได้อยู่กันยังไงวะเนี่ยจริงไหมตัวอย่างมองเห็นสีเขียวไม่เห็นเนี่ยคุณเห็นแค่ทราย ผมต้องคิดนะเหมือนคุณไปอยู่กลางทะเลอ่ะแล้วคุณมองไม่เห็นอะไรนอกจากเรือที่คุณอยู่เนี่ย คุณรู้สึกไหมว่าเคยไปผมไปเที่ยวมารอบโลกนะกับ เจ ซี แล้วเนี่ย มากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศเนี่ยที่ที่ในโลกใบนี้มีเราไปมามากกว่าครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ คุณคิดดูอะไรที่อันดับหนึ่งอะไรที่มหัศจรรย์ที่สุดในโลกเราไปมาหมดเลยอ่ะเหลือเชื่อไหมอ่ะ ยี่สิบสองปีอ่ะมันถูกเติมเต็มกับสิ่งที่เราไม่ได้คิดถึงมันผมมาก็เหมือนพวกท่านแหละต้องการความสำเร็จต้องการตังค์ ต้องการพัฒนาตัวเองต้องการให้คนยอมรับเราต้องการให้ครอบครัวเรามีความสุขจากความสำเร็จของเรา ดูนะ แต่พอเราได้สิ่งนี้เสร็จไอ้จุดที่เติมเต็มมันอยู่นอกหัวเลยเที่ยวหรูกินหรูอยู่สบายเนี่ยตังค์ไม่ต้องจ่ายเนี่ยพาเราไปรอบโลกอ่ะ ใครคิดว่ารางวัลแบบนี้มันเกิดขึ้นมานี่คือยูนิคนี่คืออันดับหนึ่งที่ยี่สิบสองปี เจ ซี เป็นธุรกิจเดียวครับที่นำพาสมาชิกไปได้มากประเทศรอบโลกจริงๆในรอบยี่สิบสองปี คุณว่ายิ่งใหญ่ไหม
ใหญ่
อยากไปไหม
ใหญ่
คนลองนึกดูนะยังไงคุณก็มีสิทธิ์ได้ไป เพราะ เมื่อก่อนมีแค่กลางปีกับสิ้นปีแต่ตอนนี้มันมีโปรพิเศษและโปรเลือกได้ สำหรับใครก็ได้ที่สามารถ อยากใช้สิทธิ์นี้ ในการที่ บริโภคผ่านระบบทำตามเงื่อนไขของบริษัท โดยใช้ เขาเรียกว่า พี ที อ่ะ พี ที ก็จะเอา พี ที ไหม คะแนนที่สะสมที่เช่นสปอนเซอร์ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งมาคุณมีรายได้ต่ำสุดที่ ห้าพัน บาทคุณได้หนึ่ง พี ที เดี๋ยวนี้ก็รวมกัน สิบสอง พี ที เนี่ยเนี่ยล่องเรือไปฮ่องกงสี่วันห้าวันฟรีละ สิบห้า พี ที ไปนั่งเรือ เอส ที ที่ที่โฆษณาอยู่ตรงนี้สิบห้า พี ที เองนะครับปกติผมต้องไปขึ้นที่ยุโรปบังเอิญ เขาไอเรือมันผ่านเข้ามาโซนเราพอดีเลยที่มาฮ่องกงมาเอเชียเราไม่ต้องอีลำนี้ผมเคยนั่งละมันน้ำหนักหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นตัน นะเท่ากับตึกสิบเจ็ดชั้น คุณรู้ไหมว่าอยู่คนสี่ห้าพันคนอยู่ในนั้นนะ คนรู้ดูนะมันมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบสมบูรณ์แบบหมดเลย นะจะอยู่บนเรือไม่ต่ำกว่าประมาณสามสามวันสองคืนอยู่ที่ญี่ปุ่นรู้สึกคืนหนึ่งถ้าจำไม่ผิดที่คุณป้า